สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ต้อนรับกับเพื่อนๆด้วยแมลงทับน้อยนะคะและอันนี้เป็นดอกมะริ วันค่ะเป็นมะลิป่านะหอมมากและอันนี้ก็เป็นแคนาค่ะต้นสูงมากแล้วก็ดอกสวยมากดอกเขาหอมอ่อนๆนะคะกินได้ด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะอันนี้แม่ส้มจะเอาไปผัดกินนะคะนอกจากแคนาแล้วก็นี่จ้ะมาเก็บแคบ้านไปกินข้าวกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ ผัดผัก ผัดผักใส่แว้นค่ะ <laughs> แว้นมอเตอร์ไซค์ไปเก็บผักมาเนาะ อันนี้เป็น อดอกแค แคนาค่ะ แม่ส้มเด็ดไส้ออกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนั้นแม่เคยเอามาต้มกินแล้วไม่เด็ดไส้มันจะออกแนวระบายระบายหน่อยเนาะ แม่ส้มระบายดีแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับปลาค่ะ และอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิค่ะ ยังอร่อยน้ำพริกกะปิเมื่อวานอยู่เลย แล้วก็มีน้ำพริกนี่จ้ะ น้ำพริกตาแดง ของน้องสะใภ้นะคะ น้องสะใภ้ ทำมาให้อร่อย ขยำข้าวเลยจ้ะ กินกับผัดผักก็อร่อย กลืนน้ำลายเลย แต่ถ้าเป็นปลาช่อนแดดนะคะเพื่อนๆ ปลาช่อนแดด ขยำ อ่า น้ำ น้ำพริกตาแดง ขยำข้าว กินกับปลาช่อนแดดเดียวนะ แล้วก็ผัดใบปอ คือดีมาก กลืนน้ำลายเลยจ้ะ มาหาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ เริ่มเลย โอ้ย มีนี่ด้วย ไข่เค็ม เตาะก่อน เอาวางไว้ตรงนี้เพราะว่ามันเต็มค่ะเพื่อนๆค่ะ ไข่เค็มปอกได้เหมือนไข่ต้มเลยค่ะ กำลังปอก เมื่อกี้ไม่ได้ปอกมา นี่จ้า ช้อนควักออก นี้เลย มา อืม ชอบ ดอกแคไทยค่ะ แคที่เขาแกงส้มมา หวาน หวานขมหน่อยๆ ขมเหมือนแบบ ในเกสรเขา แต่อันนี้ขมค่ะ แคนา ขมขม หอมหอม หืม หืม แม่ส้มซื้อปลาตัวนี้มา เป็นปลาธรรมชาติ ตัวละเจ็ดสิบบาทเพื่อนๆ ใหญ่มาก มีไข่ด้วยนะ เอาไข่ออกมาก่อน อืม นี่ ไข่ปลา อืม มัน ไข่ใหญ่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ไข่อวบเชียว ไข่ปลาช่อนมันจะเล็กๆเนาะ อืม มันมาก กินเนื้อมั่ง เนื้อเด้งๆฟูๆเลยค่ะ ร้อนบ่เนาะ ร้อนนิดหน่อย ยอดแคค่ะ ยอดแค ขี่มอไซค์ เก็บมา หอม กะปิอีกสักคำ แซ่บ ชอบ ไข่หมดแล้ว อืม ฟูมากเลยค่ะ อืม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ